แบบบุญถือใส่แบบ
สวัสดีครับผม FC ตุตาชูครับผม
แบบ
ช่องต้นวิมลชัย ลำเพลิน OFFICIAL นะครับ ตอนนี้อีหลาขึ้นบนเวทีพร้อม check sound นะครับอีหลาประกาศว่า พ่อพ่อแม่แม่ออกไปด้านนอกก่อนเด้อจ้าไปซื้อบัตรก่อนเด้อจ้านะครับ ไปซื้อบัตรออกไปซื้อบัตรก่อนเด้อ นะครับนั่น อีหลา check sound ครับพี่น้องครับมื้อนี้เขาเล่นนะครับไวขึ้นนะครับ มื้อนี้เขาเล่นไวขึ้น เล่น2 ทุ่มนะครับบ่เกิน2 ทุ่มครึ่งนะครับเพราะว่าสิเดินทางมื้ออื่นเกือบ300กิโลเลยนะครับถือว่า300กิโลแล้วครับ295กิโลนะครับไปอำเภอประโคนชัยบุรีรัมย์มื้ออื่นนะครับ วันนี้ต้องเริ่มทำการแสดงตั้งแต่ เว้นสักหน่อยนะครับเลิกตี 5ครับพี่น้องครับ มื้อนี้เลิกตี 5เด้อนะครับป๊าดสาดพี่น้อง ปูสาดจองไว้ พักแล้วอยู่คิดว่ามื้อนี้คนสิอาญะครับ ทางหน้าจะรวย นะครับฮักสาวอำเภอเลดแต่ว่ามันมีเหตุที่สองเฮาบ่ได้ร่วมกัน <laughs> นะครับ วันนี้ชุดน่ารักมากเลยอุ๋งอิ๋งนะครับชุดสีฟ้าอ่อนๆเป็นสาวแล้วนะครับ ซุปตาหน่อยเฮา ซ้อมเพลง ซ้อมเพลงใหม่ดีเนาะ แม่หน่อย คือกวักคักแท้เนาะบัดนี้ <laughs> สวัสดีครับ
ไม่ให้คืนแท้
เกียดคือแถวเสด็จสวัสดีครับแม่
ไม่ให้คืนแท้สิเด้
เดี๋ยวเชิญซื้อบัตรข้างนอกก่อนนะคะ
จ้าจ้าเดี๋ยวออกไปซื้อจ้า
เอาไปซื้อก่อนนะคะ
จ้าจ้าไปเอาไปซื้อบัตรไปไป ไป
ไม่เอาหนูซื้อบัตรแข็งแล้ว
<laughs> เกียดคือเนาะ
มาแล้ว สาคู
เออ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเมนู ขอถ้วยพิเศษได้ไหมคะ
แม่น้อย คิมเบิดแล้ว เอามานำบ่ คิมเบิดแล้วเอามานำบ่
คิมไม่หน่อยบ่ได้นะไม่หน่อย
เด็กตาดำดำก่อนวุฒิม.3จบกศ
อะ
น.ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก
เอา ของผู้ใดก่อน
ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวัน
บ่ได้ใส่นั่นหรอบ่
ให้คนที่ฮัก
บ่
ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้
แต่ว่าครีมใส่ แต่ว่าหน้าไม่หน่อยขาว
ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอ
ๆบ่ โอ้น่ะ
ลำฉันพำเก็บบุตรมอสามอย่างนำเสียงใจที่
เท่าไหร่ล่ะ
มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้
99บาท
สับสนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้
พี่หมอนใส่ 99 บาท
อยู่ใน
กินซุมื้ออ้วนแล้วผม
วง หอบเอาความฝัน มา จบอยู่หลังห้าน เหมือนฟ้า
สวัสดีครับ
มันดานถ้าฝันเมารถมา
น้องมา
ส่ง
เสื้อสวยมาก
ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง
สีน้ำเงินสวยว่ะ
ดีใจ บอกยืนงงพอหัวหน้าวง
สีเขียวโอ
รับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาหมอลำขอลองได้บ่
้ รุ่นใหม่เลย รุ่นใหม่รุ่นใหม่
บอกไปพอได้อีพอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา
พ่อจิตะ โอ้นอนเชียร์ลูกสาวมัน
หอบเอาความฝัน มา จบอยู่หลัง ห้าน เหมือนฟ้ามันดานถ้าผ่านเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง จึงดีใจ บอกยืนงงว่าหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาหมอลำขอลองได้บ่ บอกไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำให้เรียนร้องเรียนพรก่อนลำเหมือนว่าลังเทือมี FC นำเขา กราบลงตักหรือเปล่า ให้ส่งเสียลาสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หัน หักคนเจ้าชู้ค่ะ
ใหม่ล่าสุด
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
อาจารย์ใจเกิดท่านบอเพ่ง
<laughs> เกิดท่านแล้วเนาะพ่อ
อีหล่าคือขาวแต่
ไม่บอกให้อาจารย์ใจหลานี่เนี่ย
เนาะ
มันก็มีผู้เดียวนี่
ขาวไปลุยอยู่
มีผู้เดียวนี่นะเป็นตะหยอกเป็นตะฮัก
คนดังเนาะ เนาะ
ไปลอย
แหม
คนดังซุปตา ใส่สุดหยังกัจะตาฮักไหม แม่น ฮึบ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 เฮ้ยฮึบฮึบเอา ฮึบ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 อ้าวบ่ได้ เอาแม่เอาไหมว่าหันไงกำลังอยู่ โอ้
พิเศษให้กับแม่หน่อยนะคะ
พิเศษให้แม่หน่อยจ้า
แม่ บ่เคยเปิดตัวให้ไผฮู้ดอกว่าน้องเป็นผู้สาวเพิ่นจักแม่นว่าเขินหรือย่านไผเห็นรูปคู่ก็บ่เคยโพสขึ้นเฟซอัปเดตว่าเฮาเป็นผู้บ่าวผู้สาวจักเทื่อเฮ็ดโตพ่อปานผู้บ่าวสำน้อยลีลอยไปนอกใจบ่ฮู้พอหรือน้องบ่ดีสันบ่พอถามอายแน่จ้าคำต้องเจ็บต้องช้ำนังฮักไอ้ลายแต่ใจบ่ได้ก็ย้อนฮักอายอยู่ หากคนเจ้าสู้ต้องอยู่ให้เป็นต้องเย็นให้พอ ต้องเป็นไปง้อบ่มีสิทธิ์เขียนให้มีหน้าที่คอยท่าก็ขอให้อภัยคนหลายใจจังอายหากคนเจ้าสู้ต้องอยู่ให้เป็นน้ำตากระเด็นเป็นเรื่องธรรมดาบ่อาจเรียกร้องให้ไอ้มาเห็นค่าเขามีหน้าที่เฝ้าบ้านคือมาถ้าแบ่งเศษความหัก
หากคนเจ้าสู้ต้องอยู่ให้เป็น
หากคนเจ้าสู้ต้องอยู่ให้เป็นต้องเย็นให้พอ ต้องเป็นไปงอบ่มีสิทธิ์เขียนให้มีหน้าที่คอยท่าก็ขอให้อภัยคนหลายใจจังอายหากคนเจ้าสู้ต้องอยู่ให้เป็นน้ำตากระเด็นเป็นเรื่องธรรมดาบ่อาจเรียกร้องให้ไอ้มาเห็นค่าเขามีหน้าที่เฝ้าบ้านคือมาถ้าแบ่งเศษความหัก
ขี้นี่ขี้สูงเลยพี่น้อง
หากคนเจ้าสู้ต้องอยู่ให้เป็นต้องเย็นให้พอ ต้องเป็นไปงอบ่มีสิทธิ์เขียนให้มีหน้าที่คอยท่าก็ขอให้อภัยคนหลายใจจังอายหากคนเจ้าสู้ต้องอยู่ให้เป็นน้ำตากระเด็นเป็นเรื่องธรรมดาบ่อาจเรียกร้องให้ไอ้มาเห็นค่าเขามีหน้าที่เฝ้าบ้านคือมาถ้าเป็นเศษความหัก เขามีหน้าที่เฝ้าบ้านคือมา ถ้าเป็นเศษความหัก
โอ้ อีหลาไปได้ครับเพลงนี้ เสียงสูงอยู่เด้ครับ แต่ก็ร้องได้ดีมากนะครับ
เอาไหมบ่ค่ะ
สุดยอดครับเอาขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับพบกันคลิปใหม่พี่น้องสวัสดีครับ